มาแล้วครับปลาตัวแรกครับผม ไม้แรกโดนเลยครับ หาดท้ายเหมือง นานๆมาเยือนที
เล่นลมมั้ยตอนนี้
น่าจะเป็นเล่นลมครับ วิ่งสวนขึ้นมาสายหย่อน
ตัวใหญ่อยู่
ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับเล่นลมครับ เอา มีสู้มีสู้ ขอชัดๆครับโอ้โหไซส์ ประมาณ1 กิโลได้ครับไซส์นี้
เอาซะแล้ว
เหยื่อครับเหยื่อเป็น จักจั่นครับ เอา
เอาลูกนี้ครับ
แอคหน่อยแอคหน่อย โอเคครับ